ชื่อว่าภาวนา เป็นการ กระทำอย่างหนึ่ง เรียกว่ากรรมฐาน การกระทำ ปฏิบัติเพื่อให้จิตของเรา มีหลัก มีฐาน ตั้งมั่น ในธรรม ธรรมที่จิตไปตั้งมั่นปรากฏขึ้นในตัวของเรามีขึ้นมา ปรากฏชัดที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เห็นที่ไม่เคยเป็นก็เป็น ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าภาวนา สติของเราเคยเลื่อนลอยก็กลับมาตั้ง ความรู้ของเราไม่มั่นก็กลับรู้มั่นคง ความสงสัยบางอย่าง ที่มีอยู่ไม่เข้าใจเมื่อภาวนาแล้วก็เกิดความเข้าใจขึ้นมา เรื่องจิตสงบจิตไม่สงบ ดูเข้าใจลักษณะกิริยาอาการจิตของเรา เพราะเราเองเป็นเจ้าของเป็นผู้รู้ ถ้าเราไม่รู้และไม่มีใครจะรู้แทนเราได้ ถ้าเราไม่เห็น ใครเห็นแทนไม่ได้ แจกแบ่งให้กันไม่ได้ เป็นจำเพาะ ที่เราจะต้องรู้ เราจะต้องปฏิบัติเพื่อรู้ เพื่อมันเห็น ความรู้กับความไม่รู้นะผิดกันมาก เหมือนกับเราสวดเยดุขังนัปจานันติชนโนใดไม่รู้ทั่วถึงซึ่งทุกข์ กับตอนที่สอง ชนเหล่าใด รู้ทั่วถึง ทุกข์ได้นะ ผู้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริงแล้วสุดท้าย มันไปคนละทาง เพราะเหตุใดผู้รู้ ไม่ต้องเข้าถึงแก่ชรา ตลอดถึงความตายในที่สุด ผู้ไม่รู้ ต้องถึงซึ่งความ ทุกข์แก่ชราเกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นความรู้เท่านั้นแหละ ที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ทำให้เราได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราสร้างความรู้จริงให้เกิดขึ้นในจิตในใจนี้เอง ความมุ่งหมายในการภาวนา รู้จริงคืออะไร รู้ทุกข์ มีไหมในตัวเราทุกข์ ทำไมถึงเราไม่รู้ อันนี้ก็น่าสนใจนะ มันรู้แบบไหนขนาดไหนจึงเรียกว่ารู้ทุกข์ รู้จนความจริงจะเรียกว่า ในตัวของเรานี่มีธาตุสี่ ธาตุดินจนรู้ว่าไม่สำคัญเรา ว่าเป็นคนเป็นหญิงเป็นชาย ลักษณะสัญญาความหมายเป็นตัวเป็นตน รู้แยกจนเห็นว่าเป็นธาตุดินจริงๆ ไม่ใช่ตัวตนจริงๆยอมรับอันนี้จริงๆจนสามารถไม่มีความยึดมั่น ในธาตุดิน ไม่ความยินดีหลงไหลในธาตุดิน สามารถตัดสมุทัยนี่ กิเลสตัณหาต่างๆที่ความสำคัญผิดในธาตุดินเกิดความ ยินดีขึ้นมาหลงอุปทานดินภายนอกดินภายใน ในตัวของเราเราก็ไม่รู้ดินภาย นอกตัวของเราเราก็ไม่รู้ภายในของเราก็ยังหลงอยู่ หลงธาตุดินเพราะเหตุใดเพราะสังขารมันแต่ง เรียกว่าไม่รู้เท่าสังขาร ที่มันแต่งผมแต่งขนแต่งเล็บแต่งฟันแต่งหนังแต่งเนื้อแต่งกระดูก ขึ้นมาก็สำคัญว่าเราเป็นคนเป็นหญิงเป็นชายขึ้นมา แต่ที่จริงถูกสังขารปรุงแต่ง ส่วนความจริงก็แสดงให้เราปรากฏรู้เห็นได้ตลอดเวลาแต่เราไม่ค่อยจะรับรู้รับดูรับเห็น ความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ก็ปรากฏอยู่ตลอดเวลา ความทุกข์ของสังขารก็มีอยู่ตลอดเวลา แต่เรา ยังไม่ยอมรับเพราะเรานึกว่าจะได้ความสุข นึกจะได้ความดีนึกจะได้ความชอบ ทั้งทั้งสิ่งเหล่านี้เราก็เห็นทั้งตัวเราและภายนอก ปู่ย่าตาปู่ย่าตาทวดของเราตั้งแต่อดีต ยาวมาตามลำดับไม่มีใครเหลือ ไม่มีอะไรเหลือ ย่อยยับดับสลายไปหมด ไม่มีใครถืออะไรไว้ได้สักอย่างหนึ่ง ทั้งที่เราเคยเห็นเอาไปเผาเอาไปทิ้ง ละลายไปเป็นเถ้าเป็นถ่านไปไปอย่างอื่นไปหมดเราก็เห็น ทั้งที่เราเคยไปดูไปเห็นคนที่กำลังตายอยู่ นอนอืดอยู่มีกลิ่นอันนี้อยู่ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสัจธรรมของรูป ของกายที่มีอยู่ที่เรียกว่าอิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้ ปุโรนานัปปการะสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของอสุจิอสุพัง เป็นของไม่สะอาดมีประการต่างๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องแก้ ต้องแก้จิต เพราะจิตของเรายัง หลงอยู่ ยังไม่เห็นเต็มที่ยังไม่เห็นตรงเต็มที่ ต้องเพ่งต้องพินิจพิจารณาในงานที่เราทำที่มันเนินช้าก็เพราะจิตดวงนี้แหละมันยังไม่ยอมรับมันจึงช้า ถ้าจิตดวงนี้ยอมรับความจริงตามที่สิ่งที่ปรากฏเราเห็นอยู่ทั่วๆไปด้วยตา แล้วมาพิจารณาให้เห็น ตามความจริงด้วย ด้วยจมูกมันก็เคยได้รู้กลิ่นมาแล้วกลิ่นของมนุษย์ ของเราเองนี่แหละ ตาก็เห็นอยู่แล้ว หูก็ได้ยินอยู่แล้ว ลิ้นก็รู้จักรสอยู่แล้วสัมผัสก็รู้จักอยู่แล้ว พิจารณาเข้าไปให้รู้ตามความเป็นจริง ถ้าเรารู้จริงเนี่ยจิตมันก็สงบได้มันก็ไม่ดิ้นรนหาอะไรไม่ทราบไปหาอะไรมันไม่มีอะไรได้ ไม่มีอะไรประโยชน์มันไม่เห็นประโยชน์ เห็นความสงบความสุขนี่มันเหนือประโยชน์ใดๆ ในประโยชน์ที่มีอยู่ในโลก เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ความสงบและความสุขคือความปล่อยวาง ความตัดออก ตัดอะไรตัดภาระปล่อยวางภาระคือขันธ์ มีรูปเป็นต้น ถ้าเราไม่ปล่อยวางตราบใดก็เป็นภาระอยู่อย่างนั้น <coughs> การปล่อยวางนั้นจิตใจปล่อยวางก่อน ด้วยญาณทัศนะที่เราพิจารณาเห็นสัจธรรม รู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอำนาจแห่งสมาธิ สติปัญญา ที่เราได้พิจารณาแล้วพิจารณาอีกจนปรากฏชัดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องไปทางนี้ทางเดียว หรือจะพูดไงต้องทิ้งรูปเดียว ถึงไม่ทิ้งก็ต้องทิ้ง ถึงไม่ นี่ก็ต้องหมดสิ้นไป ไม่สงสัย ถ้ายังสงสัยอยู่ก็พิจารณาเข้าไปเจาะลึกเข้าไปดูเข้าไปให้มันละเอียด ดูแล้วดูอีก พิจารณาแล้วพิจารณาอีกยืนเดินนั่งนอนไปที่ไหนก็พิจารณาจน ปรากฏชัดออกมาในใจ เพราะใจยังมีสิ่งปกปิดอยู่ กิเลสตัณหามานะทิฏฐิที่เราเคยสะสมมา หลายๆปีมาแล้วมันปกคลุมอยู่ มันจึง ไม่ปรากฏชัด จำเป็นจะต้องทำแล้วทำอีกให้เนิ่นช้า ให้เสียเวลา ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ เครื่องเนิ่นช้าแล้ว ใครๆก็พ้นทุกข์ ใครๆก็พ้นได้ไปแล้วทั้งๆที่อยากพ้น แต่พ้นไม่ได้เพราะสัญญา อันหมายผิดเข้าใจผิดนี้เองทำให้เราเนิ่นช้า แต่มันก็ไม่ยอมรับผิดเสียด้วยกิเลสส่วนนี้นึกว่าเราฉลาด นึกว่าเรารู้เราเห็น นี่ มันไม่ได้ยอมว่าเราไม่รู้ ถ้ามันยอมว่าไม่รู้มันก็ยอมรับศึกษาตั้งใจมุ่งมั่น แต่มันก็ไม่ยอมอีกละ มันเห็นอยู่มันรู้อยู่มันฉลาดอยู่ ใครว่าไม่รู้ก็ไม่พอใจอีก ใครติว่าไม่รู้ก็โกรธ นี่ ใครติว่าโง่ก็โกรธอันก็ปิดทุกอย่าง แต่พระพุทธเจ้า พระองค์ว่า ปุถุชนคนไม่ได้สดับไม่ได้ฟัง เรียกว่าคนยังหนาไปแน่นไปด้วยกิเลส เรียกว่าปุถุชน ย่อม ไม่ได้ฟังธรรมของสัตตบุรุษ ย่อมไม่ได้ รับ ธรรมของสัตตบุรุษนำไปประพฤติปฏิบัติ ย่อมไม่ได้เห็นธรรมเพราะตนไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ เลยไม่รู้ธรรมเห็นธรรมของสัตตบุรุษ คำว่าสัตตบุรุษคือพระอริยะไม่ใช่ คนธรรมดา คนพระพระอริยะกับสัตตบุรุษนั้น อันเดียวกัน เสมอกัน ของพระอริยะเจ้า เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญานี่แหละธรรมของสัตตบุรุษ นี่แหละอริยธรรมธรรมของพระอริยะ ที่เราปฏิบัติอยู่นี่แหละ เราได้ สดับแล้ว เราได้ศึกษา หรือกำลังศึกษาอยู่ ให้ตั้งใจปฏิบัติให้แน่วแน่มั่นคงไม่ใช่อยู่ที่ไหน ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ย่อมได้ถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ เจโตวิมุตติหลุดพ้น ด้วยอำนาจแห่งปล่อยวางของจิตใจ ให้สงบ จิตใจที่สงบละเอียดนี่ ปล่อยวางแล้วมันก็หลุดพ้นเวทนาใดๆหยาบๆที่เข้าไปปรุงแต่งไม่ได้ เรียกว่าเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยวิปัสสนาญาณที่ค้นคว้าพิจารณาแยกละเอียดลงไปแล้ว เห็นชัด ไม่ยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาหลุดพ้นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุดิน เห็นชัดไปเป็นดิน แม้แต่ สังขารปรุงแต่งเป็นอะไรก็ไม่ยอม เชื่อตามให้สิ่งเหล่านั้นหลอกลวงได้ เป็นความจริงอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นหลุดพ้นจากสมมติจากบัญญัติจากหลง ด้วย ปัญญาวิปัสสนาที่เราพิจารณาอยู่แยกอยู่นี่แหละ จะพ้นได้ วิ ปัญญาวิมุตติจะพ้นได้ด้วยวิธีนี้ เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายตั้งใจดำเนินปฏิบัติ พยายามให้ได้วิมุตติทั้งสองอย่างหลุดพ้นโดยอำนาจแห่งความสงบปล่อยวางไม่ยึดถือใดๆมันก็หลุดได้ โดยพิจารณาเห็นให้มัน ละเอียดลงไปจนเป็นผงไปเลยละเอียดลงไปปลิวหนีไปหมดในตัวของเราทั้งหมดนี้ นี่มันมันเป็นสสารมาจับรวมกันแท้ แร่ธาตุไม่ทราบว่ามีกี่อย่างมารวมกันอยู่ในแต่กระดูกอันเดียวก็แยกไปทั้งหลายอย่าง ในเลือดอันเดียวก็ไม่ทราบว่ามีอะไรหลายอย่างอยู่ในนั้น ไม่ใช่เป็นคน ที่เราสำคัญกัน ที่เรายึดถือกันไม่ใช่เป็นหญิงเป็นชายที่เราหลงกัน โดยปรมัตถธรรมแล้วมันไม่มี ขอให้เราดูแจ้งไปจาก ตั้งใจดูต่อไปอาจารย์เจี๊ยบอธิบายต่อ เพราะอะไรมีวินัยบัญชันบัญญัติไว้ ถ้าอยู่ในฐานะผู้ฟังไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้เคารพพอหรือไม่เรียบร้อยพอ พูดธรรมะมันก็พูดเล่น เพราะฉะนั้นท่านจึง ไม่ให้ผู้แสดงไม่ให้พระแสดงธรรมะใน บุคคลในสถานที่ในนี่ อยู่ในฐานะที่ไม่ควรจะแสดงไม่ควรจะบอกไม่ควรจะกล่าว ไม่ใช่ว่า จะพูดได้ทุกโอกาสอยากพูดเมื่อไหร่ก็อยากเทศเมื่อไหร่ก็เทศได้เมื่อไหร่ เพราะธรรมะเนี่ยเป็นของละเอียดอ่อน มันต่างจากสิ่งอื่นมากผู้ปฏิบัติ ผู้ที่จะเข้าถึงธรรมรู้ถึงธรรมเนาะ เพราะมันเป็นของละเอียดอ่อนที่ไม่รู้เพราะอะไรเพราะมัน มันสามารถที่จะกำหนดได้ ไม่สามารถที่จะตั้งตัวได้ ไม่สามารถที่ประกอบให้มันชัดได้ ความสงสัยความคลุมเครือความ นี่ทั้งที่ผ่านไปผ่านมา อยู่ในธรรมเนี่ยนั่งในธรรมนอนในธรรมเนี่ยแต่ไม่เห็นธรรมเนี่ย ไม่เหมือนแบบทางโลกท่องจำได้แล้วก็ว่ารู้ แล้วก็ทำได้เพราะมันเป็นวัตถุ เมื่อรู้แล้วก็ทำได้ด้วย เพราะมันเป็นวัตถุ ส่วนธรรมะเนี่ย ท่องจำแล้วก็ยังไม่รู้ รู้แล้วก็ยังทำไม่ได้ มันต้องฝึกสิจึงได้ ไม่ฝึกไม่ได้ ใช่รู้แล้วอยากทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ ต้องฝึกให้มันเป็นมันจึงทำได้ ให้มันเห็น รู้แล้วเอามาพูดให้คนอื่นฟังนะพูดได้ เพราะมันจำนะ จำแล้วพูดได้เหมือนกับเราสวดมนต์สวดได้ จนถึงพระนิพพานสวดทุกวัน แต่นิพพานอยู่ไหนก็ไม่รู้ถามจริงๆนะ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาตินั่นคล่องจัง แต่มันอยู่ไหน นี่จึงว่าจึงต้องฝึก ยิ่งเราต้องการละเอียดอะไรฝึกละเอียดอ่อนความคิดเห็นก็ละเอียดอ่อน ความสำรวมระวังความเคารพในธรรมะ ก็พร้อมไปด้วยจึงจะรับได้ ถ้าอย่างนั้นมันรับไม่ได้ มันต้องให้พอดี ถือให้พอดี มันก็เราถือของเหลวๆแต่กำแน่นนักมันก็ไม่อยู่นะ ของเหลวๆเนี่ยไปกดแน่นมันก็ไม่อยู่ ถ้ามัน มีช่องนิดเดียวมันก็รั่วไหล ไปกดแน่นมันก็ดันออก ต้องวาง มันพอดี การภาวนาเหมือนกันมันต้องวางพอดี พอดีที่จะสงบได้พอดีที่จะรู้เห็นได้พอดีที่จะเป็นไปได้ จึงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา กำหนดจิตตั้งมั่น เริ่มต้น เรากำหนดทั้งตัวเราด้วยนะทั้งกายนี่ด้วยเพราะ กายนี่มันไม่ได้คิดปรุงแต่ง เอาจิตเปรียบด้วยกายมันไม่ได้ปรุงอย่างนี้ มันนั่งอยู่นี่จิตแค่อยู่กับอย่างนี้สภาพอย่างนี้ ส่องดูกายทั้งหมดให้รู้ตัวเรานั่งตัวนั่งทั้งหมด ทำความรู้ให้รอบตัว อาจารย์เสร็จท่านเคยอธิบายว่าทำความรู้รอบตัวครั้งละศอก จากนี้แผ่ไปรอบครั้งละศอกรอบตัว แล้วก็ เพ่งดูกาย เมื่อกายไม่กระดุกกระดิกไปจิตแล้วกระดุกกระดิกนะ เอาเอาเอากายมาเปรียบกับจิตมาให้จิตมันปรุงแต่งดิ้นรนไปไหน ทำสัญญาหมายไว้ อาจารย์สุดองค์นี้เคยภาวนาเกิด เกิดสัญญา สำคัญผิด ครั้งหนึ่ง อยู่ที่วัดป่าดอนขวาง พอเกิดความรู้ทางจิตมันรู้ขึ้นมามันเป็นขึ้นมาแล้วมันนึกว่าตัวเองสำเร็จแล้วนะ เลยไปสงสารเจ้าคุณธรรมติติยาน เป็นเจ้าคณะจังหวัดอยู่ที่นครราชสีมาเข้าไปหา ว่าเจ้าคุณนี่นั่งเฝ้านี่ ไม่ปฏิบัติธรรมไม่รู้เลยไปเทศเจ้าคุณธรรมติติยาน เทศเจ้าคุณธรรมติติยานว่าอาจารย์เสร็จกลับมาแล้ว คุณธรรม บอกหลวงปู่ฟัน ออกไป อาจารย์เสร็จวิปลาสแล้ว ช่วยไปเตือนเธอด้วยไป ไปบอกด้วย อบรมเธอด้วย อาจารย์เสร็จนี่เป็น เป็นพี่ชายของ เจ้าคุณเหลืองนี่เจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด ธรรมยุทธจังหวัดบุรีรัมย์นี่ปัจจุบันนี่ พี่น้องพวกนี้บวช <coughs> บวชสาม สามองค์ บวชหมดทุกองค์เลยแต่ที่อยู่ ตลอดสามองค์ <coughs> อาจารย์ชัดก็มรณภาพแล้วอาจารย์เสร็จก็มรณภาพแล้ว ยังอาจารย์เหลือง เป็นเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคุณราชอะไรไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ อาจารย์อาจารย์เสร็จองค์องค์กลางเลยนะองค์น้องอาจารย์ชัดเนี่ย จะทำความเด่นเพียรดีนะองค์นี้ ไม่ค่อยสนใจใครเดินจงกรมใครจะคุยกันใครจะทำอะไรไม่สน ทำจะเดิน ปฏิบัติต่อเนื่องกัน คนเราสังเกตดูถ้า ต้องพยายามต้องมีความพยายามนะผู้ที่จะเป็น ถ้าใครปล่อยเวลาปล่อยเวลาปล่อยเวลาไม่ค่อย เอาใจใส่แล้วไม่ค่อยเป็น ถึงอยู่ได้ก็มัน อยู่ได้โดย นี่แหละ ไม่ค่อยมีกำลังใจ